นิทานอีสป เรื่อง ราชสีห์ หมี และหมาป่า ราชสีห์และเจ้าหมีอ้วนสองสหายช่วยกันล่าแพะมาได้ตัวหนึ่ง แต่เมื่อถึงเวลาปันส่วนแบ่ง ทั้งสองกลับทะเลาะถกเถียงเพราะอยากได้เนื้อแพะมากินคนเดียว จึงเกิดต่อสู้กันเป็นพลวันอยู่นาน แต่ก็ไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำ ในที่สุดก็ล้มพับนอนกองกับพื้นหมดเรี่ยวแรงกันทั้งสองตัว หมาป่าตัวหนึ่งบังเอิญผ่านมาพบก็เข้าฉวยโอกาสคาบซากแพะไปต่อหน้าราชสีห์และหมีอ้วน สัตว์ทั้งสองได้แต่มองดูด้วยความเจ็บใจและเสียดาย ไม่มีแรงแม้จะคำรามให้หมาป่ากลัว หมีอ้วนคิดได้จึงพูดขึ้นว่า นี่ถ้าเรายอมแบ่งเนื้อแพะกันคนละครึ่ง ก็คงไม่ถูกหมาป่าแย่งกินไปหมดหรอก อดกินเลยเรา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภมักนำมาซึ่งความสูญเสีย